ไพรม์มัส พัทยา เพิ่มศักยภาพด้านบริการหลังการขาย เดินหน้ายกระดับงานซ่อมสี และตัวถังยานยนต์ไฟฟ้า สู่ความสมบูรณ์แบบสูงสุดของมาตรฐาน Mercedes-Benz พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษ เฉพาะที่ไพรม์มัส พัทยาเท่านั้น
โจทย์ของเราคือเราจะทำไงให้ลูกค้าได้รับรถกลับเข้าไปซ่อมแล้วเหมือนกับสภาพเหมือนตอนที่เขาออกรถป้ายแดงที่สุด อันนั้นเป็นหัวใจของงานซ่อมสีและตัวถัง ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเกิดขึ้นจากการลงทุนเรื่องของวัสดุอุปกรณ์สถานที่ที่พร้อม แล้วก็ที่สำคัญก็คือฝีมือช่างที่ทำงานงานนี้นะฮะจะต้องมีความเชี่ยวชาญและก็ได้รับการอบรมที่มาตรฐานที่สุด เมื่อเรามีอุปกรณ์ที่ดีแล้วนะฮะเรามีช่างที่ดีที่สุดแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ทำได้ดีที่สุดก็คือเราทำเพื่อความพึงพอใจของลูกค้านะครับ process ทุกอย่างอยู่ในนี้หมด นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ่อมนะฮะการตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งมอบ ให้มั่นใจว่าเราจะได้รถที่ดีที่สุดเสมือนที่ลูกค้าออกจากโชว์รูมไปครั้งแรกครับ